โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อศึกษาวิธีการปรับปรุงดินเสื่อมโทรม โดยวิธีการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกและทรงนำหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดิน น้ำ ให้สามารถใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสาน รักษาต่อยอด โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม โดยทรงวางรากฐาน ด้านการพัฒนาที่ดินทำกิน และพัฒนาอาชีพ ด้านเกษตรอินทรีย์ให้กับราษฎร เกิดเกษตรกรเครือข่ายขยายผลโครงการ ทำเกษตรอินทรีย์วิถีพื้นบ้าน ซึ่งโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม สนองพระราชดำริ ขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ ด้วยระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วม วางแผนขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ ต่อยอดไปสู่การรับรองมาตรฐานระดับประเทศ และระดับสากล เพื่อให้เกิดความมั่นคงในชีวิตความเป็นอยู่ และสร้างรายได้ที่ยั่งยืน
บ้านเราจะเป็นเป็นบ้านที่ว่าดินไม่ดีน้ำไม่มีจะเป็นที่อับฝนแล้ว ต่อพอมีโครงการเนี้ยที่เริ่มเข้ามาใหม่ๆอ่ะเขาก็เหมือนเริ่มให้เราเข้ามาอบรมเรื่องการ ปรับเปลี่ยนเรื่องดินเรื่องการให้เอาดินนะให้เอาดินนะมาให้ที่นี่ไปตรวจว่าดินของเราขาดแร่ธาตุอะไร แล้ว แล้วควรจะปลูกอะไรดีเพราะว่าในนี้เขาจะช่วยเหลือทางการด้านด้านการช่วยเรื่องพัฒนาเรื่องการทำปุ๋ยหมักทำอะไรแล้วก็เปลี่ยนจาก ปลูกอ้อยมานิดนึงก็มาปลูกต้นไม้พอปลูกต้นไม้ต้นไม้ต้นมะละกอต้นกล้วยต้นมะพร้าวต้นอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ ก็พอเริ่มได้ปลูกก็เขาก็เหมือนกับว่ามีมีมีโครงการช่วยให้ได้ขายด้วยก็ทำมาเรื่อยเลย เราเป็นกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายใช่ไหมเวลาคนที่เขามาติดต่อหรือว่ามาซื้อผักของเราเนี่ย เหมือนเขาได้มาซื้อผักของในกลุ่ม โครงการเนี่ยเขาจะเชื่อใจเรามากเลยว่าเออเราได้ทำตาม ตามรอยของเขาที่ว่าผักปลอดภัยอะไรเงี้ยเขาก็จะมั่นใจแล้วก็ ข้างนอกเขาก็จะ เชื่อใจในว่าเราเป็นเกษตรกรในกลุ่มนี้ไปขายที่ไหนก็ขายง่าย
นับได้ว่าโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม สามารถทำหน้าที่เป็นต้นแบบการศึกษาเรียนรู้อย่างครบวงจร ขยายผลสู่การพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ เพชรมณีแสงเพชร ข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง